สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับบ่ายวันหยุดแบบนี้กับพี่ศิ ศิริมาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ในรายการสุขในสวนรายการที่แบ่งปันความสุขความเพลิดเพลินจากการทำสวนออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันเสาร์ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ คุณผู้ฟังคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ศิได้ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยแบบไหนที่ต้นไม้งอกงามทั้งปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมค่ะโดยที่พี่ศิได้พูดถึงในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลสัตว์ไว้ค่ะวันนี้นะคะพี่ศิจะมาชวนคุยเรื่องปุ๋ยต่อนะคะแต่ก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยชีวภาพค่ะประโยชน์จากจุลินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยถ้าจะให้อธิบายกันง่ายๆก็คือการใช้ธรรมชาติทำปุ๋ยเพราะว่าคำว่าชีวภาพเนี่ยแปลว่าเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตและสิ่งที่สืบเนื่องมาจากสิ่งมีชีวิตค่ะชีวภาพในงานเกษตรนะคะก็คือการใช้สิ่งมีชีวิตสร้างอาหารให้พืชสิ่งมีชีวิตดังกล่าวก็คือจุลินทรีย์ค่ะซึ่งสามารถสร้างธาตุอาหารเพื่อให้ธาตุอาหารเป็นประโยชน์ต่อพืชจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะเพราะว่าจุลินทรีย์นะคะไม่สามารถเติบโตได้ในสิ่งมีชีวิตเช่นถ้ามีต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยหากต้นไม้ยังไม่ตายนะคะจุลินทรีย์ก็ไม่สามารถย่อยสลายได้หรือแม้แต่สัตว์ก็แล้วแต่หากยังไม่ตายเนี่ยจุลินทรีย์ก็ไม่สามารถย่อยสลายได้เป็นต้นค่ะหรือจะพูดได้ว่าจุลินทรีย์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อทำให้โลกนี้เนี่ยเกิดความสมดุลโดยทำหน้าที่ย่อยสลายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ไม่มีชีวิตแล้วไม่ให้ล้นโลกยังไงล่ะคะจุลินทรีย์ในโลกของเราเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะแต่สำหรับปุ๋ยชีวภาพในวงการเกษตรนะคะก็จะเลือกใช้จุลินทรีย์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นค่ะโดยสามารถแยกจุลินทรีย์ได้ออกเป็นสองประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นแรกนะคะคือจุลินทรีย์ที่ช่วยสร้างอาหารให้กับพืชส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือจุลินทรีย์ที่ช่วยให้อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชค่ะในส่วนของจุลินทรีย์ที่ช่วยสร้างอาหารให้กับพืชนะคะก็คือในกลุ่มของจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนค่ะหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าจุลินทรีย์ที่ดึงไนโตรเจนออกมาจากซากพืชซากสัตว์มูลสัตว์หรือว่าในอากาศได้สามารถทดแทนไนโตรเจนจากปุ๋ยเคมีได้ค่ะ ในส่วนของจุลินทรีย์ที่ช่วยให้อาหารหรือช่วยให้ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้นะคะสามารถตรึงไนโตรเจน ช่วยสะสมฟอสฟอรัส ผลิตฮอร์โมนส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช และช่วยให้ธาตุอาหารเสริมบางชนิดที่เป็นประโยชน์แก่พืชค่ะ เช่นแคลเซียมนะคะ ปัจจัยในการเลือกใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงอันดับแรกในการเลือกใช้ปุ๋ยนะคะ ก็คือว่าเราจะนำไปใช้กับพืชอะไร และพืชนั้นเนี่ยต้องการธาตุอาหารใด รวมทั้งสภาพของดินที่เราใช้เพาะปลูกด้วยนะคะ ว่าขาดธาตุอาหารใด และก็เอื้อประโยชน์ให้พืชหรือไม่อย่างไร เนื่องจากว่าจุลินทรีย์แต่ละชนิดเนี่ยค่ะ มีความสามารถแตกต่างกัน เช่น จุลินทรีย์บางตัวนะคะ จะใช้ได้กับพืชตระกูลถั่วเท่านั้น ถ้านำไปย่อยสลายกับพืชตระกูลอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นปัจจัยในการเลือกใช้ปุ๋ยชีวภาพก็มีหลักในการพิจารณาดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม มีคุณสมบัติช่วยตรึงไนโตรเจน จากอากาศให้พืชนำไปใช้ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีไนโตรเจน ซึ่งปุ๋ยชีวภาพประเภทนี้นะคะ จะใช้ได้เฉพาะกับพืชตระกูลถั่วเท่านั้นค่ะ สอง ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ ให้พืชนำไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีไนโตรเจน ซึ่งปุ๋ยชีวภาพประเภทนี้นะคะ จะใช้ได้กับข้าวโพดและข้าวฟ่างเท่านั้นค่ะ สาม ปุ๋ยชีวภาพไมคอไรซาค่ะ มีคุณสมบัติช่วยดูดซับธาตุอาหารในดินให้พืชนำไปใช้ได้ โดยเฉพาะธาตุฟอสฟอรัส ปุ๋ยชีวภาพประเภทนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับพืชหลายชนิด ทั้งพืชไร่ ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักบางชนิด ยางพารา สน เป็นต้นค่ะ และ สี่ นะคะ ปุ๋ยชีวภาพจุลินทรีย์ละลายฟอสฟอรัส มีคุณสมบัติช่วยละลายฟอสฟอรัสจากหินฟอสเฟตค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ ก็ยังมีกลุ่มจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความต้านทานโรค ก็คือเชื้อในกลุ่มของเชื้อราไตโคเตอร์มาค่ะ แล้วก็เชื้อราแบคทีเรียบาซิลัส ซึ่งจะช่วยทำลาย แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ในดิน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราก็ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์กันแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับปุ๋ยชีวภาพมากขึ้น สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ พี่ศิจะมาชวนคุยเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีกันค่ะ แต่ว่าในการเลือกใช้ปุ๋ยอะไรนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยเคมีเนี่ย เราก็ต้องรู้จักพืชของเราก่อนนะคะ นอกจากนี้เราก็ต้องรู้จักดินที่เราใช้ปลูกพืช รวมทั้งเราก็ควรจะมีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการใช้ปุ๋ยแต่ละชนิดค่ะ ว่ามีข้อดีข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร และที่สำคัญนะคะในการเลือกใช้ปุ๋ยอะไรนั้นก็จะต้องประหยัดเงินใช้สะดวกแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะและที่สำคัญนะคะต้องรักษาสมดุลของธรรมชาติค่ะ มาสร้างสุขในสวนกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือปุ๋ยแบบไหนดอกไม้งอกต้นไม้งอกงามค่ะโดยอาจารย์พจน์อินทรนนท์สำหรับวันนี้นะคะรายการสุขในสวนหมดเวลาลงแล้วพี่สี่ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ